เดี๋ยวพามาชมมะสังเกาะหินนะครับพี่ๆรากสวยๆนะครับผม
ครับผม
แนวสไตล์บอนไซ
ครับ
นี่เลยนะครับ
ตัวนี้สร้างนาอายุสร้างประมาณเกือบสิบปี
อายุสิบปี
ครับผม
นะครับพี่ นี่เลยนะครับ
อ่าอันนี้เป็นไม้โครงสร้าง
อันนี้ต้องรอเขาลวดอีกหรือเปล่าครับพี่อย่างเงี้ย
รออีกเยอะครับอันนี้รอแค่อ่ารอรอตำแหน่งกิ่งให้เขาใหญ่ตามที่เราต้องการ
อีกเยอะเลย ครับ
แล้วเราก็จะตัดเข้าไปอีกแล้วก็ค่อยๆสร้างกิ่งเล็กออกมาอีก
อืมอ่าสอบถามนะพี่อย่างเงี้ยตัดตัดเพื่ออะไรครับพี่อันนี้ต้องรอกิ่งฝั่งนี้ออกมา
ครับแล้ว อ่าเขาเรียกการเขียง
การเขียง
เขียงเขียงทุกกิ่งเนี่ยเขียงเพื่อให้จังหวะเขา สั้นลงถ้าเราไม่ตัดเลยกิ่งเขาจะยืดพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ่าอันนี้
นะครับ
สร้างจังหวะของลำต้นให้ดูดูดูใหญ่ดูมี
ก็คือต้องการให้ลำต้นขยาย
ให้ดูล่ำ ครับผมใช่
ให้ใหญ่
ใช่
ก็คือต้องตัดข้างบนเพื่อให้ขยายด้านล่าง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อนะครับ
เขาเรียกตัดทด
ตัดทด
อ่าทดกิ่งครับผม
เนาะ
ประมาณนั้น มี
อีกกี่ปีอะพี่ถึงจะจบอย่างเงี้ย
โอ้น่าไซส์ตัวนี้น่าจะอยู่ขั้นต่ำก็จะห้าสี่ห้าปี
สี่ห้าปีนะครับผม
ประมาณนั้น
นี่เลย
แต่จะทันอยู่ถึงหรือเปล่าก็นะถ้าไม่ตายก่อน
ฮะ <laughs> รักแท้แพ้ใบเทา
<laughs> เออใช่
นะครับผมสโลแกน
ครับผม
แต่ถ้าตัดทดเข้าลวดก็เป็นพุ่มเลยนะพี่เนาะอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ยังอันนี้ยัง ยังขาดรายละเอียดอีกหลาย พักหนึ่ง
พักหนึ่ง
ถ้าต้นสวยๆจะมีมีมีต้นตบอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราไว้ไปดูกันครับ
อืม ครับผมนะ อย่างนี้ก็เกาะหินเหมือนกันนะครับพี่
ใช่ครับ
นะ
นี่ก็เกาะ
นี่เลย
รากสวย
รากสวยๆนะพี่ๆรากเทพๆเลย
ๆใหญ่
อืม
นี่ก็อีกนาน
ก็เห็นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาก็เก็บลองมาทำดูนะครับพี่ๆเป็น
อ่าใช่
สไตล์บอนไซแล้วก็
ตามภาคอีสานจะมีเยอะ
ภาคอีสานนะครับ
ใช่
พี่โน้ตบอกว่าภาคอีสานเยอะเลย
บ้านเราไม่ค่อยไม่น่ามี
นะครับ พี่อย่างนี้ต้องต้องทดไหมครับกิ่งยาวๆแบบเนี้ย
ใช่ครับต้องรอต้นนี้ก็
ด้านบนเนี่ย
เอ่อรอเขาสองในสามของ เราสัดส่วนเนี่ย
ครับพี่
อ่าพอพอขึ้นมาปุ๊บนี่ อันนี้สองในสามก็น่าจะประมาณขวด เอ็ม รอกิ่งนี้ใหญ่เท่าประมาณขวด เอ็ม แล้วเราค่อยตัดอีกทีนึง
อ๋อ
ครับผม มันจะคล้ายๆกับโคนใหญ่ปลายเรียวขึ้นไปสดสไตล์ก็จะเรียวขึ้นไป
อืม
ครับผม
สวยสวยสวย
ใช่ จะมีมีต้นจบๆอยู่
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูต้นที่จบเลยนะครับพี่น้องบอกว่าสวยกว่านี้อีกนะครับผม
อ่าเกือบจบ แต่สวยครับผม
นี่นะครับพี่ๆก็หลังจากที่เราพาไปรับชมนะครับด้านหลังมานะครับก็ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเนี่ยจะมีการตัดทดอย่างที่เราถามเมื่อกี้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ อืม
วางกิ่ง ต้นยาวๆที่เราจะรอจะตัดอ่ามันจะเลี้ยวขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม
ครับ
ตัดทีละนิดทีละนิดให้ปลายเขาเรียวเหมือนเหมือนต้นไม้ธรรมชาติ
อืม ครับผม
อ่าโคนใหญ่ปลายเรียวใช่ แล้วนี่เดี๋ยวก็รอตัดตัด พุ่มเขาแต่งกิ่งให้เขา
อันนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
โอ้สวยนะครับพี่
ใช่ครับ มะสัง
ๆมะสัง
ใช่
สังมะสังโอ้แต่แต่มีหนามนะ
หายห่วงสำหรับ อันนี้เอาไว้ฝึกสมาธิ
<laughs>
<laughs> แต่โดนทีหนึ่งหายห่วง
ทำไมถึงว่างั้นนะพี่
ปวดมาก
ทิ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ แต่แต่เขามีเทคนิคการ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 ริดใบอยู่เพราะไม้พวกบอนไซก็จะมีการริดใบเนาะเขาเทคนิคของเขาเนี่ยถ้าถ้าเราจับอย่างนี้
ครับ
เอามือจับเข้าไปเลยแล้วดึง พอดึงปุ๊บ
อืม
พอเราดึง ใบเขาจะหลุด
ครับผม
หนามเขาจะคือคือจังหวะของหนามเขาจะลูดมาทางนี้ เห็นไหม
ครับ
เราดึงมาปุ๊บเขาก็จะลูดตาม
ก็ไม่ทิ่มเรา
ใช่ พอเราเห็นเสร็จปุ๊บเราค่อยเอากรรไกรตัด หนามเขาทิ้ง
อ๋อ
คือถ้าถ้าส่วนไหนที่เราตัดหนามเขาทิ้งแล้วเขาจะไม่มีหนามออกมาอีก
ครับพี่
อ่า จะเป็นส่วนด้านในอ่ะอย่างอย่างตัวนี้
ครับ
เราตัดเขาแล้ว หนามก็จะไม่มีแต่ว่าแต่มามีตรงช่วงปลายครั้งครั้งก่อนสั้นอยู่แค่นี้ตอนที่เราทำ
อืม
เขาแตกยอดใหม่ปุ๊บเขาก็จะมีขึ้นมา
ก็ถึงจะมีหนามออกมา
ใช่
นะครับ โอ้สวยมากต้นนี้พี่พี่ จบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับ
ไม้ใหญ่ๆตั้งโชว์หน้าบ้าน
อืมตั้งโชว์หน้าบ้านนะครับผมลองทักข้อความมานะครับพี่พี่
ผม
<laughs>
<laughs> ต้นละไม่กี่หมื่น
อันนี้กระซิบราคาหน่อยได้ไหมครับพี่
ยังยังไม่ได้มีราคา
ยังไม่ได้มีเนาะ
แต่แต่ถ้าจบแล้วก็ หกห้าหกหมื่น
ห้าหกหมื่น
ครับผม
นะครับ